งานใดๆก็ต้องมีอุปสรรค งานใดๆก็ต้องมีปัญหา เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องแก้ปัญหา และเข้าหางานเพื่อให้การบริหารประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามสถานการณ์ โดยแก้ไขให้ตรงเป้า ตรงจุด และมีความเข้มแข็ง อดทน พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในโอกาสพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี นำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันขึ้น 6 ข้ามเดือน 4 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ยาลันนันบารู ทางสายใหม่ป้องกันภัยยาเสพติดค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หากจะกล่าวถึงปัญหาใหญ่ข้อหนึ่งที่ซ้อนทับอยู่ในปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็คือปัญหายาเสพติด ที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีการจับกุมผู้ค้าผู้เสพ หรือพบยาเสพติดซุกซ่อนอยู่ตามแหล่งกบดานของแนวร่วมก่อความไม่สงบหลายต่อหลายครั้งทว่าก็ยังไม่เคยมีการกำหนดยุทธศาสตร์เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างบูรณาการที่แท้จริง เป้าหมายสุดท้ายที่ต้องการคือการนำไปสู่การลดความต้องการยาเสพติดภายในประเทศ และทำให้สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างแท้จริง เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าเยาวชนใน3จังหวัดชายแดนใต้ประสบกับปัญหาความยากจน เกิดความเหลื่อมล้ำในหลายๆด้านทั้งโอกาสทางการศึกษาและปัญหาการว่างงาน จึงทำให้ปัญหายาเสพติดแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เยาวชนใน3จังหวัดชายแดนใต้จึงถูกใช้เป็นเครื่องมือ และตกเป็นเหยื่อในขบวนการบ่อนทำลายความมั่นคงของรัฐ ที่ผ่านมา สถิติการกวาดล้างจับกุมยาเสพติดสูงมาก แต่ก็ยังจำกัดอยู่เฉพาะในเขตเมืองเท่านั้นค่ะ ส่วนพื้นที่รอบนอกก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ เพราะปัญหาความไม่สงบ ด้วยเหตุนี้สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า บูรณาการร่วมกับผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ จึงได้จัดทำโครงการยาลันนันบารูขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2550 ซึ่งดำเนินการโครงการมาจนถึงปัจจุบัน ยาลันนันบารู แปลว่า ทางสายใหม่ เน้นการป้องกันยาเสพติดให้กับเยาวชน ทั้งในและนอกสถานศึกษา รวมทั้งในสถาบันศึกษาปอเนาะ ตามแนวทางหลักสันติวิธี โครงการนี้ไม่ใช่โครงการบำบัดผู้ติดยาค่ะ แต่เป็นการฝึกอบรมทำความเข้าใจกับเยาวชนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เพื่อให้รู้ถึงภัยร้าย จะได้ลดละเลิก การยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้ในที่สุด นอกจากนี้รูปแบบโครงการยังสอดคล้องกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ และไม่หวังผลเรื่องข่าวสารจากเป้าหมาย ที่ดึงเข้ามาร่วมโครงการ เพื่อสร้างความมั่นใจแบบเต็มร้อยให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง เพื่อดึงเยาวชนที่เสพยา รวมถึงเยาวชนกลุ่มเสี่ยงมาเข้าโปรแกรมบำบัด ต่อมาได้มีแนวคิดป้องกันภัยยาเสพติดให้กับเด็กๆ ตั้งแต่อายุ 9 ปีขึ้นไป เพิ่มจากกลุ่มเป้าหมายเดิม เรียกว่ายาลันนันบารูจูเนียร์ รวมแล้วมีเยาวชนที่เป็นสมาชิกยาลันนันบารูแล้วกว่า 60,000 คน ในการดำเนินโครงการนี้นั้น ปปส.เน้นงานมวลชนเป็นหลัก โดยความร่วมมือกับหน่วยทหารในพื้นที่ เจาะเข้าไปยังหมู่บ้านที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด เข้าอบรมรูปแบบของปปส.เพื่อเป็นชุดปฏิบัติการมวลชนนำร่องของโครงการ โดยทหารกลุ่มแรกที่ผ่านมาฝึกอบรม มีทั้งสิ้น 190 ชุดปฏิบัติการ กระจายกันลงพื้นที่เป้าหมาย ปฏิบัติงานมวลชนแบบเกาะติด โดยตั้งเป้าเอาไว้ 1 ชุดปฏิบัติการต่อ 1 หมู่บ้าน แต่หากชุดปฏิบัติการใดมีพลังในการทำงานมาก จะทำ 2-3 หมู่บ้านก็ได้ เมื่อคัดเลือกหมู่บ้านเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว ชุดปฏิบัติการก็จะเริ่มชักชวนเยาวชนที่เสพยา ตลอดจนเยาวชนกลุ่มเสี่ยงมาเข้าโครงการอบรม รุ่นละ 7 วัน โดยการอบรมจะเป็นลักษณะการเข้าค่าย ซึ่งใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เป็นสถานที่ฝึกอบรมหลัก ปัจจุบันการอบรมผ่านไปแล้วหลายรุ่นค่ะ ซึ่งประชาชนได้ให้การตอบรับอย่างมาก เนื่องจากเยาวชนที่กลับไปยังชุมชนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น ส่งผลให้เกิดกระแสการชักชวนเพื่อนๆที่เสพยาหรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงให้มาเข้ารับการอบรมบ้าง และส่งผลให้เยาวชนที่เดินทางมาร่วมโครงการขยายพื้นที่กว้างออกไปเรื่อยๆ ท่านผู้ฟังคะ ปัญหายาเสพติดนั้นเป็นปัญหาที่ชาวบ้านต้องการให้รัฐแก้ไขอย่างเร่งด่วน และหากรัฐบาลทำได้สำเร็จ ก็จะได้ใจชาวบ้านกลับมา ถ้าทำให้เด็กเกเรมากๆในชุมชนกลับมาเป็นคนดีได้ ความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่จะพลิกกลับ และโอกาสที่มวลชนจะไหลกลับมาสู่อ้อมกอดของรัฐก็จะมีมากขึ้น ซึ่งล่าสุด ปปส.ได้ต่อยอดโครงการด้วยการสร้างเครือข่ายของผู้ได้รับการอบรม ด้วยการทำกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้เข้าอบรมได้ชักชวนคนใกล้ชิดเข้ามาร่วมกิจกรรม เช่น การจัดการแข่งขันฟุตบอล รายการยาลันนันบารูคัพ โดยให้ผู้ที่ผ่านการอบรมแต่ละรุ่นไปรวมทีมกับเพื่อนๆกลุ่มเสี่ยงหรือผู้เสพยาในพื้นที่ แล้วมาดวลแข่งกัน เป็นการสร้างกิจกรรมที่น่าสนใจให้กับเยาวชนในพื้นที่ จะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ขณะที่อีกด้านหนึ่ง ก็เป็นช่องทางดึงเด็กและเยาวชนที่ยังไม่ยอมเข้าร่วมอบรม มาเข้าโครงการยาลันนันบารู ซึ่งหากทำให้กลุ่มเยาวชนเหล่านี้รวมตัวกันมาแข่งขันฟุตบอลได้ ก็จะเป็นช่องทางที่รัฐจะส่งเสริมเรื่องฝึกอาชีพ และหางานให้ทำในลำดับต่อไป สุดท้ายปัญหารากฐานของกลุ่มวัยรุ่นใน 3 จังหวัดก็จะได้รับการแก้ไข อันจะส่งผลดีถึงการคลี่คลายสถานการณ์ความรุนแรงได้ในที่สุดค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ปัญหายาเสพติดไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยใครคนใดคนหนึ่ง ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกัน เพื่อเยาวชนของเราจะได้ปลอดภัยจากยาเสพติดค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 17 กุมภาพันธ์ เป็นวันที่ 48 ของปี หรือวันที่ 49 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 317 วันในปีนั้น วันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2409 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชทานเพลิง พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2462 เปิดการไปรษณีย์อากาศขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ระหว่างกรุงเทพถึงจันทบุรี พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครรานใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม